ไป ไปไหนคะคุณครูติงวันนี้
อ๋อวันนี้จะขึ้นหินสามวาฬค่ะ
ค่ะ ตามไปดูนะคะ
ตามไปดูนะคะ หินสามวาฬ
ตามไปชมค่ะ ไปหินสามวาฬพี่น้องจ้ะ
ได้แล้วเล่า
ไปกับทีมงานคือเก่าแหละพี่น้อง จ้ะบุษบาพุ่นเด้เพิ่นไปและเด้แมมไปและเด้บ่หินสามวาฬก็อยู่ที่ที่ละพี่น้องจังหวัดบึงกาฬเด้อมามาทางบึงกาฬพี่น้องมื้อนี้สิไปชมอ่า หินสามวาฬ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง สิขึ้นสองแถวไปว่าซั่นนั่งสองแถวขึ้นไป ชมธรรมชาติ ความงาม ของหิน ที่ เป็นรูปคล้ายๆเนาะลักษณะคล้ายๆปลาวาฬแมมแมมเอ้ยแมม
งั้นก็เดี๋ยวขึ้นรถเลย
ยังไงเอาอะไรบ้าง
อ่าโอเค
ยี่สิบบาทเบิ่งกันนะให้
เดี๋ยว ขึ้นรถคันละสิบก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นพี่ก็ไป
บอเอาบัตรเอายี่สิบบาท
แล้วค่ารถล่ะพี่
เหรอ
ค่ารถคันละห้าร้อยล่ะ
เดี๋ยวคุณตั๊กกะแตนมาจ่าย
อ๋อ งั้นเดี๋ยวคนอ่ะคนคนละยี่สิบเนี่ย เดี๋ยวเขาจะจ่ายใครจ่ายมันใช่ไหม
เอาบุษบาน้ำเด้อ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
บุษบาน้ำเด้อ
เอาสิไปจ่ายทั้งรถมา
อ่ะเดี๋ยวหนูย่างเก็บทั้งหมด
โอเค ขึ้นรถไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
แม่แม่แม่เก็บไว้เราจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปเก็บทั้งหมดโอ้อ่ะได้
ขึ้นรถแล้วค่ะเงินยี่สิบบาทเตรียมจ่ายบนรถนะคะ
มาค่ะมา
เดี๋ยวอ่าคณะทัวร์นะคะ ขึ้นรถคันละสิบคนนะคะ
คันไหนก่อน คันไหนก่อน คันไหนก่อนคะ นั่งข้างหน้าได้ป่ะนี่
มามามา มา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 เนี่ยบอดบอดครบสิบเอาสิบเอาสิบ
ฮะ
มาแม่ได้ครบแล้วหกเจ็ดแปดเก้าสิบมา
เอาสิบ
มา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 
ทำไมคืน คืน
มันบ้านได้ครบนี่พออนั่งหนาก็ได้ค่ะ
มาพี่บุตรมา พอเอาไปนั่งนาเว้ยไปสินั่งหลัง
นั่งหนาก็ได้ บ่
โอ้พยากีกาก
เออ
ใจไหม
นี่ นั่งข้างหน้าก็ได้
เอา
เข้าใจไหมครับ
เต็มแล้ว
หนึ่งสองสาม
เอาได้อยู่ อ่าตอนนี้กำลังสิไปรถสองแถวเด้อพี่น้อง
ได้อยุติงมานั่น นะพี่บุตรมา พี่บุตรมาข้างในนี่มา ครบแล้ว
นั่งสองแถว
ครบยังสิบพี่แม่ม
อ่าใจพร้อมหรือยังคุณครูที
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะมือสิขึ้นไป
พร้อมค่ะ วันนี้พร้อม
อ่าหินสามบ้านเนาะ
สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
สู้ๆนะคะ
สิบเอ็ดบ่ได้บอกมันนั่งกลางได้บ่
อันนี้ทีมงานของเฮาพี่น้อง เบื้องหน้าตาซะกัน คุณครูเติมนะคะ
ก็พี่อ๋อมาสีนาง
สู้ๆ
ข้างหน้าในแคปเนี่ยครับ
ให้คอยนั่ง
เอาคันละสิบคนครับ ไม่ต้องเอาคันละสิบเอ็ดเพราะรถมันจะเหลือ
ไปอีนั่นมานี่ มา โอ้ก็จึงไม่อยากไปถ่ายรูป
กระซิบดิเหรอนี่ มาข้างหลังดีกว่าเราจะได้ถ่ายไปด้วยไง
ให้แม่ให้คู่เดือนมาสิไปข้างหน้าสนาม
ไปเช้าไปเช้าไป
นี่บ่นี่บ่โชเฟอร์เฮาโชเฟอร์บ่
เก้าว่าแม่นบ่คันเก้าว่าแม่นบ่นี่
สิบกับนั่ง
แปดเก้าสิบกับพอไงครับ
โอ้
สิบเอ็ด
ไทยก่อน
ไปเลย
หลังจากถ่ายภาพไปเป็นที่ระลึก
เดี๋ยวคนจะมาเก็บ
เดี๋ยวเพิ่นจะมาเก็บนะพี่
รวบรวมเลย
จ้าของเงินบุตรพี่ให้อ่าให้แมมแล้ว
อันนี้ลูกอาทิตย์
ของเฮาสองคนนี้น้ำแมมแล้ว
เออลุงอาทิตย์จิรดาไปแล้วทีนี้แม่ข่อยได้ไหมล่ะ
เจ้าก็บ่ต้องให้เพิ่นทอนเจ้ามีอันอันสิบหนึ่งเจ้าก็ใส่สิบกันแล้วแต่แหมมนั่งแหมม
เห็นไหม
ก็สิ
ว้าว
เออเจ้ามีหมายถึงว่าเจ้าเอาอันนี้ออกไว้บ้านนี้เจ้าก็สิบใส่ก็เป็นสามคนพอดียังไม่ได้ทอนอืม
มีจบเลยบัด
เอา
เฮาร่วมกันเบิดได้บ่ได้บ่ได้บ่นี่
ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หนูมีเหรียญอยู่นี่
ร้อยแปดสิบเออเจ้าใส่อีกสิบบาทกันแล้วตัว
แน่เอาแน่ผมนี่มี40แล้ว
อันนี้ไม่แปดแล้ว เออเดี๋ยวคนมาเก็บเอง
รีวาล็อกเจ้าเสียเงินอย่างตัวนี่
สิบบาทสองสิบ
เออมาก็งงอยู่
เอาล่ะ
คอยให้สิบบาทเขาไม่ต้องยืมคอย
บาทครบไป
ไม่ต้อง
คนละบาท
ครบแล้ว
เรามีเก้าคนแปดสิบแปดสิบบาท
คือว่ายี่สิบบาท
ถูกแล้ว
เก้าเก้าสองสิบแปดอ่า ถูกต้องแล้วร้อยแปดสิบ
พี่ว่าให้ตั้ง
ข้างหน้าก็จะ
อันนี้เก็ตสิบเด้ตรงนี้อีกสิบหนึ่ง
นี่ไง นี่ไงกำลังถืออยู่นี่ไง
บาทจะเอาไปยัง
นี่ไง
นี่เลย ว่าเข้าใจแล้วล่ะ
จักคนสิบเพิ่นอันเด้เพิ่นเอามาแล้วนั่นสอง
เอาไปรวบรวม
เอาไปรวบรวมข้างหน้า
สิบเอ็ดคน
เดี๋ยวนี้คอยขาดทุนสิบเอ็ดสิบเอ็ดเลยให้ไปเก้าสิบบาท
กระซ่าได้
จะทอดให้พี่สิบบาท
บ่ได้บ่
เอานี่นี่ยังนี่
ก็สิบกับพอไงสิบเอ็ด
มันมีสองคนสองคนสิบสิบ
สิบเอ็ดสองขนาด
เดือนเดือนด้วย
เอาเงินทอนเนี่ย
สิบเอ็ดคนละ
สิบเอ็ดคนยี่สิบสองให้เพิ่นโลดนั่น
เจ้าไหร่
ค่าเต้นป้าคอยได้ติดค่าเต้นเก้าบาทแล้ว
ยี่สิบสองค่ะ
เอาลงก็ได้
เอาสิลงไปยังอะจ่ายทางนี้แล้วนั่น จ่ายตังค์แล้วจะลงไปทำไม
ไปนำ
โอ้ย
เอาส่งให้ค่ะเจ้า
ที่ไปใส่
เกินไม่เกิน
สิบคนสิบคนสิบคนสองร้อยสองร้อย
น้ำหนักเยอะไม่ได้
เอาทำให้มันได้สองร้อยให้มันได้สองร้อย
ไม่มีผู้สูงอายุเกินหกสิบเนาะ
มี มีสอง
คนแต่ว่าเก็บเก็บแค่แปดคน
นั่นไง นั่นไง
เอาเงินคืนเพิ่นสิ
เอาขึ้นสี่สิบ
เออ
เออสิบหกสิบก็
แปดร้อยหกสิบ
เออนอกนั้นนาเดให้ เออนาเดไปแบบที่เหลือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าร้อยเจ็ดสิบสิบบาทน่าจะเอาขึ้นเศร้า
เอาแปดแปด
เป็น
หกร้อยหกสิบร้อยหกสิบ
ทอนเราสิบ
อ่าเพิ่นทอนสิบบาท
หมอมีเงินทอนบัตรกีฬาติดไปเลย
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม